สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้พบกับครูเอนะคะวันนี้เราพบกันในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะนอกจากวิชาคณิตศาสตร์แล้วเราก็จะเรียนวิชานี้ควบคู่กันเลยค่ะสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กนั่นเองเหมือนเดิมของเราเลยค่ะครูเอกก็จะสอนเด็กๆอ่ะสองวิชาควบคู่กันไปเลยนะคะลูกแต่ครูเอกก็อยากให้เด็กๆอ่ะมาโรงเรียนทุกคนเลยนะคะลูกใครพร้อมแล้วก็มาเรียนที่โรงเรียนกับเพื่อนๆได้เลยค่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนในวิชาคณิตศาสตร์กันก็คือการท่องสูตรคูณค่ะสูตรคูณต่อจากสัปดาห์ที่แล้วก็คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนแม่อะไรไปเอ่ยเด็กๆแม่สามวันนี้เราก็จะมาท่องสูตรคูณแม่สี่กันนะคะเด็กๆอ้าวพร้อมแล้วเราไปท่องกันเลยค่ะ อ่ะทีนี้เด็กมาดูเลยนะคะลูกเติมผลลัพธ์สูตรคูณแม่สี่กันนั่นเองเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้ครูเอกก็จะให้เด็กๆอ่ะท่องไปเลยเพราะเด็กๆอ่ะอ่านกันไปสองแม่แล้วเด็กๆรู้จักแล้วว่านี่เครื่องหมายคูณคือเครื่องหมายที่เพิ่มจำนวนของตัวเลขนั่นเองเราจะเพิ่มทีละ เท่าตัวของแต่ละแม่ถ้าแม่สองเราก็จะเพิ่มทีละสองแม่สามเราก็เพิ่มทีละสามและแม่สี่เราก็เพิ่มทีละสี่นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาท่องกันเลยนะคะเด็กๆอ่ะสี่หนึ่งสี่นะคะลูกสี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ สี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปด สี่แปดสามสิบสอง สี่เก้าสามสิบหก สี่สิบเป็นสี่สิบ สี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่ สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปดนะคะนี่คือการท่องสูตรคูณแม่สี่ของเราเราจะเพิ่มจำนวนทีละสี่นั่นเองนะคะ เมื่อเราท่องจบแล้วเด็กๆก็เขียนผลลัพธ์ของสูตรคูณแม่สี่ให้ถูกต้องนะคะลูกครูเอกก็ฝากใบงานไว้ด้วยและทีนี้เมื่อเราเสร็จใบงานนี้แล้วเราก็จะมาเรียนเล่มนี้ของเราเลยคณิตศาสตร์เล่มพัฒนาของเราเพราะว่าเนี้ยเราก็จะขึ้นบทใหม่แล้วก็คือการบวกเลขนั่นเองนะคะลูกเด็กๆเปิดใบงานของเด็กๆควบคู่มาได้เลยนะคะลูกเป็นการบวกเลขแนวตั้งกันนั่นเองนะคะอ่าทีนี้ครูเอกก็จะขึ้นบนกระดานไว้ให้เด็กๆแล้วนะคะลูกว่าการบวกเลขแนวตั้งเป็นอย่างไรนะคะเรามาดูเลยเลขแนวตั้งของเราก็จะมีจำนวนสองจำนวนมีด้านบนและด้านล่างนั่นเองเรานำมาบวกกันนะคะแต่เราจะบวกกันทีละหลักนะคะลูกบวกทีละหลักเลยเริ่มเลยนะคะลูกในใบงานของเด็กๆก็จะมีนะคะลูกเป็นผักนะคะแต่ครูเอกก็จะเขียนจำนวนเลขไว้ให้เด็กๆดูเลยนะคะลูกอ่ะการบวกเลขแนวตั้งกันนั่นเองทีนี้เลขด้านบนเป็นเลขหลักสิบเด็กๆเห็นไหมลูกเลขหลักสิบก็จะมีเลขที่สองตัวนะคะลูกอ่าทีนี้เรามาดูเลขสองตัวมีเลขตัวหลังและเลขตัวหน้า เลขตัวหลังเราเรียกว่าเลขหลักหน่วย ส่วนเลขตัวหน้าเราเรียกว่าเลขหลักสิบนั่นเอง ทีนี้เรามาดูตัวเลขด้านล่างบ้าง ทีนี้ตัวเลขด้านล่างเริ่มจากให้เด็กๆบวกหลักหน่วยก่อนนะคะลูก เราจะมีเลขตัวเดียวเราเรียกว่าเลขหลักหน่วย ถ้าเลขหลักหน่วยเราต้องเขียนให้ตรงกับเลขตัวหลังของด้านบนนั่นเองนะคะ ลูกเด็กๆต้องจำให้ดีนะคะเอาเราจะต้องเขียนเลขหลักหน่วยให้ตรงกันทั้งสองจำนวนเลยไม่ว่าจะเป็นด้านบนและด้านล่างนั่นเอง ทีนี้ด้านล่างนี้ครูเอกยกตัวอย่างไว้ก็คือเลขห้านั่นเอง เราก็จะมาบวกนะคะลูกอ้าวเราก็จะบวกศูนย์บวกกับห้าอ่าเป็นเท่าไหร่เอ่ยเด็กๆรู้ไหมคะลูกศูนย์บวกห้าเป็นเท่าไหร่ศูนย์ไม่มีค่า ทีนี้บวกกับเลขห้า ห้าก็จะมีจำนวนเท่ากับห้านั่นเอง ทีนี้ห้าบวกกับศูนย์เท่ากับอะไรเอ่ยศูนย์ไม่มีค่าก็เท่ากับจำนวนตัวเดิมนั่นเองก็คือเลขห้าเด็กๆก็ใส่อะไรเอ่ยห้านั่นเองนะคะ เราก็ใส่จำนวนห้าเราต้องใส่ให้ตรงกับเลขหลักหน่วยอ่าครูเอกจะเขียนให้ตรงเลยได้ห้าเห็นไหมลูกอ่าได้ห้าทีนี้หนึ่ง หนึ่งไม่มีตัวบวกเห็นไหมลูกหนึ่งไม่มีตัวบวกเท่ากับศูนย์ตรงนี้เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นหนึ่งบวกศูนย์ก็เท่ากับหนึ่งนั่นเอง เราก็นำมาเขียนให้ตรงกับเลขหลัก สิบนะคะเอาหนึ่งต้องเขียนให้ตรงกับเลขหลักสิบเลย เราก็จะอ่านว่าสิบบวกห้าเท่ากับสิบห้านั่นเองนะคะอ้าวข้อต่อไปเลยเรามาดูครูเอกยกตัวอย่างให้เด็กสองข้อนะคะลูกข้อต่อไปก็เป็นเลขหลักสิบเหมือนกันนะคะมีหนึ่งกับศูนย์ ศูนย์เป็นเลขหลักหน่วยหนึ่งเป็นเลขหลักสิบอยู่ด้านบนและด้านล่างก็เป็นเลขหลักหน่วยคือมีเลขเจ็ดตัวเดียวเราจะต้องเอามาเขียนให้ตรงกับเลขหลักหน่วยที่เป็นเลขศูนย์อยู่ด้านบนนั่นเองเราเขียนให้ตรงเลยทีนี้เราก็มาบวกกันว่าศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับอะไรเอ่ยศูนย์ไม่มีค่าก็จะเท่ากับเจ็ดตัวเดิมเด็กๆก็เขียนเลยนะคะลูกเขียนเจ็ดเลยอ้าวเขียนเลยให้ตรงกับเลขหลักหน่วยและทีนี้เลขหลักสิบ สิบบวกอะไรเอ่ยไม่มีเลยก็คือเท่ากับศูนย์เราก็จะเขียนเท่าหนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งนั่นเองเราก็เอาหนึ่งมาเขียนให้ตรงกับเลขหลักสิบนี่เลยนะคะลูกเราก็จะอ่านว่าสิบบวกเจ็ดเท่ากับสิบเจ็ดนั่นเองนะคะลูกอ่าเด็กๆก็ดูใบงานของเด็กๆทำให้ครบเลยทั้งสองหน้าเลยนะคะลูกใบงานหน้าสิบสี่ก็จะมีตัวอย่างให้เด็กๆอ่ะดูให้เด็กๆเติมผลลัพธ์เองส่วนพอเป็นหน้าที่สิบห้าไม่มีตัวอย่างให้เด็กๆดูเด็กๆต้องนับจำนวนผัก นะคะลูกด้านบนด้านบนได้เท่าไหร่ใส่จำนวนไว้และด้านล่างได้เท่าไหร่เด็กก็ใส่จำนวนแล้วก็นำมารวมกันเป็นผลลัพธ์นะคะลูกเด็กบวกให้ถูกแล้วก็เขียนตัวเลขให้ตรงกับจำนวนก็คือเลขหลักหน่วยและเลขหลักสิบนะคะให้ตรงกันนั่นเองอ่ะพอเสร็จแล้วเราก็จะไปเรียนวิชาสิ่งต่างๆรอบๆตัวเรานั่นเองนะคะอ่ะเราไปดูกันเลยว่าเราจะเรียนหน้าไหนนะคะเด็กๆอ่ะค่ะเด็กๆเรามาดูใบงานเล่มเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวกันนะคะเด็กๆนี่เด็กๆสังเกตนี่เลยนะคะลูกภาพด้านบนเลยว่ามีใครทำอะไรกันบ้างอ่ะเด็กๆสังเกตเลยครอบครัวนี้กำลังทำอะไรกันอยู่เอ่ยสร้างบ้านให้ใครเอ่ยสร้างบ้านให้สุนัขนั่นเองนะคะนี่การสร้างบ้านสุนัขมีใครทำอะไรบ้างอ้าวพ่อทำอะไรเอ่ยทาสีอ้าวแล้วลูกลูกชายทำอะไรเอ่ยช่วยพ่อทาสีบ้านให้สุนัขนั่นเองอ้าวคุณแม่กำลังทำอะไรคะคุณแม่เก็บเครื่องมือต่างๆเลยอ่ามีเครื่องมืออะไรมั่งที่คุณแม่เก็บนะคะลูกอ่าดูเลยอะไรเอ่ยเลื่อยแล้วก็อะไรเอ่ยค้อนอ่ะแล้วในกล่องก็จะมีพวกตะปูพวกอ่าประแจอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยนะคะลูกอ่ะทีนี้ให้เด็กๆสังเกตเครื่องมือด้านบนนะคะลูกแล้วก็มาตอบคำถามด้านล่าง ด้านล่างก็คือให้เด็กสนทนาจากภาพด้านบนแล้วกากบาททับภาพตามด้านล่างที่มีอยู่ในภาพด้านบนนั่นเองแล้วนับจำนวนแล้วเขียนตัวเลขลงในตรงนี้เลยเขียนตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะมีภาพที่อยู่ด้านบนจำนวนกี่ภาพเอ่ยเด็กนับได้เด็กก็ใส่จำนวนเลขตรงนี้นะคะทีนี้เรามาดูว่าด้านล่างเขามีภาพอะไรให้เด็กๆบ้างเอ่ยอ่าอันนี้เป็นกระป๋องสีอ่าอันนี้เรียกว่าอะไรลูกขวานอันนี้เรียกว่าค้อนนี่เรียกว่าบันได อันนี้เรียกว่าเลื่อยนี่เรียกว่าไขควงและนี่ก็คือแปรงทาสีนั่นเองนะคะเด็กๆสังเกตเลยว่าด้านล่างกับด้านบนมีเครื่องมืออะไรที่เหมือนกันให้เด็กๆกากบาททับเลยแล้วก็นับจำนวนและว่ามีกี่ภาพแล้วก็มาใส่ในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องนะคะเด็กๆอ่ะทีนี้เรามาดูหน้านี้บ้างหน้านี้ครูเอกบอกว่าถ้าเราจะใช้อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าเป็นของใช้หรือเครื่องมือเราต้องเก็บรักษาของใช้และเครื่องมือของเราให้ดีและให้มีความปลอดภัยนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้หน้านี้ดูดูแลรักษาเครื่องมือช่างทำยังไงเอ่ยให้เด็กๆสนทนาเกี่ยวกับการดูแลรักษาเครื่องมือช่างเพื่อความปลอดภัยแล้วคัดตามรอยปะนะคะลูกรอยปะก็คือเก็บเครื่องมือให้เป็นระเบียบนั่นเองนะคะอ่าเมื่อเด็กๆคัดรอยปะเสร็จแล้วให้เด็กๆมาสังเกตนี่เลยฝึกทักษะการสังเกตของเด็กๆเช่นกันนะคะลูกก็คือภาพมีภาพเปรียบเทียบกันสองภาพภาพที่หนึ่งและภาพที่สองนั่นเองภาพที่หนึ่งให้เด็กสังเกตเขาบอกว่าให้เด็กสังเกตภาพที่หนึ่งและภาพที่สองแล้วกากบาททับภาพที่ต่างกันเจ็ดตำแหน่ง ลงในภาพที่สองนั่นเอง ให้มากาภาพที่สองนี้นะคะเด็กๆภาพที่สองนี้เด็กเปรียบเทียบเลยว่าภาพที่หนึ่งและภาพที่สองมีอะไรแตกต่างกันทั้งหมดเจ็ดตำแหน่งครูเอกยกตัวอย่างให้ครูเอกเห็นแล้วอะไรเอ่ยนี่เลยเห็นไหมลูกบัวรดน้ำมีภาพที่หนึ่งมีบัวแต่ภาพที่สองไม่มีบัวนั่นเองเด็กก็กากบาททับไปได้เลยอ้าวอีกหกตำแหน่งให้เด็กๆหาเองนะคะลองหาดูเด็กๆจะหาเจอไหมนะอ่าเสร็จแล้วเด็กก็ถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มเหมือนเช่นเคยค่ะและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ